เอาคุณผู้ชมขาไปปังกันต่อกับซีรีส์ยอดฮิตที่หลายคนพูดกันปากต่อปากซีรีส์คุณภาพช่องไทยรัฐของเรา
ค่ะ
ศิราณีที่รักค่ะออกอากาศทางช่องเรา
อืม
วันเสาร์ 6 โมงเย็นเจอกันหน้าจอเลยดราม่าเคล้าน้ำตากันทุกวันนะฮะ
ค่ะ
เรื่องราวในซีรีส์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องราวความรักที่เป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะ
เอามาจากคำถามที่แฟนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาส่งมาปรึกษาปัญหาชีวิตนั่นแหละผ่านคอลัมน์ศิราณีตอบปัญหาหัวใจก็แบ่งออกเป็น 6 ตอนด้วยกันแต่ละตอนที่เตรียมเอามาลงจอค่ะบอกเลยว่ามีเหล่านักแสดงชื่อดังมากฝีมือร่วมแสดงกันแบบคับคั่งเลยแต่ว่าวันนี้ขอรวบตึงเหล่านักร้องเสียงดีที่มาประเดิมงานแสดงผ่านซีรีส์นี้นะคะจะมีใครบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ
อ๋อ
เปิดประเดิมมาที่คนแรกค่ะนักร้องสาวมากความสามารถลูกสาวหล่าของเราน้องธัญญาอาสยามมา
อา
อืม
ร่วมแสดงตอนวังวนชู้ค่ะเป็นตอนแรกแบบเปิดซีรีส์มาเลยเรื่องศิราณีที่รักนี่นะคะลงจอให้แฟนๆได้ติดตามชมกันไปแล้ว
อืม
ครั้งนี้ธัญญาบอกว่าขอพักวางไม้แป๊บหนึ่ง
อา
ค่ะ
มาประชันบทบาทกับนักแสดงรุ่นพี่ค่ะพี่เชนณัฐวัฒน์นั่นเองทั้งฉากดราม่าปะทะอารมณ์เดือดแล้วก็ฉากเลิฟซีนที่แบบโอ้โหธัญญาออกตัวเลยว่าเป็นครั้งแรกที่มันท้าทายความสามารถตัวเองขนาดนี้แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าติดใจงานแสดงเขาอย่างจังค่ะขออ้อนพี่ๆแม่ๆรวมไปถึงผู้ใหญ่ทางไทยรัฐด้วยนะคะว่า
อืม ค่ะ
ครั้งต่อไปขอละครยาวๆให้หนูเล่นอีกจักเทื่อเด้อ
อดทนหน่อยนะนิด
เออ
แต่หนูตัดสินใจรับเลยนะ เพราะว่ามันท้าทายกับความสามารถตัวเองมาก เพราะเราจะเล่น comedy มาตลอดเลยแบบร้องไห้ก็แบบน้อยอ่ะแต่อันเนี้ยคือดราม่าจ๋าเลยต้องขอบคุณไทยรัฐค่ะที่ให้โอกาสแล้วก็อ้อนอ้อนนิดนึงอยากได้ละครเต็มสักเรื่องนึง
ต้องมาแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ ขอให้เรตติ้งดีๆ แล้วก็ นึกถึงหน้าหนูด้วยนะคะ
เอาล่ะเรื่องหน้าฉันต้องประชันธัญญาแล้วแหละ
เอาแหละ
รอชมได้เลยนะคะคุณผู้ชม้ค่ะอ่ะเปลี่ยนโหมดมากันที่หนุ่มเต๋าภูสินของดิฉันกันบ้างดีกว่าค่ะมาร่วมแสดงในตอนคนไร้ค่า
โอ เอ
โอ้เอ็นดูพี่เต๋าฟังชื่อ
โอ้โห
อ
ตอนแล้วก็เอ็นดูเลย
ใช่แค่ฟังชื่อตอนก็พอจะเดาได้แล้วนะว่าซีนดราม่าซีนน้ำตาท่วมจอมีให้เห็นแน่ๆซึ่งหนุ่มเต๋าบอกว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยโอ้โหดราม่าแบบจัดเต็มเหมือนกันมีหลายซีนเลยที่สะเทือนอารมณ์และไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดแม้แต่นิดเดียว
เป็นตาซิโตน
ทำอะไร ทุกอย่าง
ดราม่าสุดเลยไหมคะเรื่องนี้
โหสุดยอดมาก คนลุกคนลุกผมไม่ได้รับบทหนักแบบนี้มานานมากแล้วนะครับพอมาดูบทมันก็เป็นอะไรที่มันท้าทายความสามารถอีกรอบหนึ่งโอเคแล้วก็ไม่ได้เยอะมากอะครับมันก็แค่2ตอนแต่ว่าเป็น2ตอนที่เข้มข้นมากๆ
อยากดูแล้วว่า
เข้มข้นมากดราม่ามากจริงๆนะคะปิดท้ายกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวและหมอทำขวัญน้องยิปซีศรีสาคร
ค่ะ
นี
เป็นอีกห่นึ่งสาวนะ
ผู้ใหญ่คนนี้แซ่บสุด
แซ่บมากค่ะที่มาประเดิมฝีมือทางการแสดงกับไทยรัฐทีวีผ่านซีรีส์ศิราณีที่รักตอนคนไร้ค่าตอนเดียวกับเต๋าเนี่ยแหละบอกเลยว่าครั้งนี้ยิปซีขอทุ่มสุดตัวค่ะเพราะว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยนะโอ้โหมันแซ่บเหลือเกินมันต้องปะทะอารมณ์กับหนุ่มเต๋าแทบทุกฉาก
ค่ะโอ้โห
พร้อมกับเล่าฉากสุดประทับใจที่อยากให้แฟนๆไทยรัฐทีวีรอติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เป็นละครเรื่องแรกด้วยค่ะ ก็จะต้องทำการบ้านเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็จะต้องท่องบทให้แม่นนะคะ ฉากที่ยืนอยู่ตรงหน้าเสาธงอะค่ะ แล้วก็สาดน้ำครูก้อยนะคะ ฉากนั้นก็คือเป็นฉากที่ ยากมากๆ เพราะว่าผู้กำกับขอว่าขอเป็นแค่รอบเดียวด้วยบท character ของจ๋าเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ บีดกรีดตลอดเวลาค่ะ เราต้องเล่นแบบใส่เต็ม แล้วพอถึงเวลาจริงๆอะค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าผู้กำกับบอกว่าประทับใจมากๆ อยากให้ผู้ชมติดตามชมนะคะว่ามันจะน่าสนใจขนาดไหน เพราะว่าหนูตั้งใจเต็มที่เลยค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ
รอติดตามกันเลยศิราณีที่รักทุกวันเสาร์
อืม ค่ะ
6 โมงเย็นหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม